มึงหยุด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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งให้กูเดี๋ยวก่อนกูจะเข้าถึงคนแล้วเด้อ มีความรู้สึกว่าอ่าคืนนี้น่าจะมีคนกรี๊ดนะเออน่าจะไม่ใช่ใครที่ไหนผมนี่แหละ <laughs> สวัสดีทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Chikastreamer Happy Halloween Days นะครับผมขอให้ผีไม่หลอก <laughs> เติมคือเราก็อยู่ในเกม Chicken Feet นะครับผมเป็นเกมที่เพิ่งมาเมื่อไม่นานมั้งคอนเซ็ปต์ของเกมนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมมันเป็นเรื่องราวของตัวละครในเกมเนาะเราจะเข้ามาฝึกงานในศูนย์วิจัยชื่อดังระดับโลกนั่นแหละเออเป็นศูนย์ที่แบบเอาไว้ พัฒนาค้นคว้าเรื่องพันธุวิศวกรรมอะไรพวกนี้เออแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยมีไก่ยักษ์ตัวชนิดหนึ่ง <laughs> ไก่ยักษ์เนี่ยกลายพันธุ์ด้วยแล้วก็หลุดออกมาจากกรงแล้วไล่ฆ่าผู้คนในนั้นทั้งหมดเลยครับเราก็เลยถูกส่งมาเพื่อกำจัดมันนะครับหรือไม่หรือไม่เราก็ต้องวิ่งหนีมัน <laughs> มาเดี๋ยวเราลุยกันเลยดีกว่าเราไม่ต้องเสียเวลา คือเราถูกส่งให้มาจัดการปัญหานะแต่ผมอยากหนีปัญหาแล้วอะเกมนี้ผีผีเป็นไก่นะ <laughs> เออไก่เขาจ้องจะเล่นคุณว่ะผมน่าจะโดนเล่นในไม่ช้านี่แหละ เขาบอกเกมนี้ผีมันไม่ได้น่ากลัวมันเป็นแค่ไก่ตัวน้อยๆน่ารักน่ารักเออเราถึงได้ยอมมาเล่นหรอก อะไร ไก่เหรอ <laughs> ย่องไปได้ปะ ย่องไปได้ปะไปดูก่อน เฮ้ยเฮ้ย <laughs> กูโดนไก่หลอก เสียงอะไรอ่ะ เฮ้ยเสียงไก่มา ว้าวว้าวว้าว <laughs> กูโดนไก่จิกตาย โอเคมันมีเสียงเป็นระยะระยะเราต้องแบบหนีนะ นี่ไหนวะ เสียงมันนี่ไงไปแล้วไปแล้วมาอยู่แล้ว กูเข้าได้ไม่ได้ เอ๊ะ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 กูเข้าไปแล้วกูเข้าไปแล้วกูเข้าไปแล้วอุ้ยเกือบตาย นี่ไงอีกดีนะกูไม่ออกไป วันนี้คุณไก่ วันนี้คุณไก่ เฮ้ยเห็นเหรอเห็นเหรอเห็นเหรอ อุ้ยเห็นได้ยังไง มึง เฮ้ย เสียงมันอยู่ใกล้อ่ะผมออกไปไม่ได้นี่ไงเอาแยะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะไปเร็ว ฟูดไปอยู่เร็ว รอดมากูรอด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  รอดตายครับรอดตาย ปิดประตูบอกเลยไก่เข้าไม่ได้แน่นอน ไม่เสียงเหมือนอยู่ใกล้ๆกูเลยวะ นี่ไง ประตูเอ้ยทางออกเปิดแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ย อีบ้ามึงพังอย่างนี้เลยเหรอ หยุดเลยนะ ไปพ้นเลยนะไปชิวไป กูไม่มีข้าวให้มึงหรอกข้าวเปลือกก็ไม่มี อย่ามาป๊อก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 แถวนี้ แม่งพังประตูเฉยเลย อย่างเลยจริง น่าจะเป็นเกมอินดี้ทำออกมาแบบง่ายๆครับผมและให้แบบฝ่าฟันและอาศัยความกดดันเอาแต่แต่ความประหลาดของเกมนี้คือมันเป็นไก่ไง คือมันเป็นไก่ไงกูจะวิ่งนะกูจะวิ่งนะ ไปแล้ว ไอ้แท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 ้ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยนี่ ทางออกเปิดแล้วมั้งถ้าจำไม่ผิด นี่ไงทางออก เฮ้ย save แล้วเย้ stage สองครับทุกคนชัวร์ทรงนี้ เพลงมึงยิ่งใหญ่ไปไหม อ๋อต้องมีไอ้นี่เหรอ สามอันใช่ไหม โอเค เดี๋ยวจะไปหามาให้นะ เฮ้ย เฮ้ยมันมาแล้ว อีบ้ากูยังดูไม่ครบเลย เราต้องหาวิธีซ่อมลิฟต์ก่อนเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ จุกไงกูจุก กูจุกไงกูจุกไงกูจุก อย่าอย่าอย่าไม่เอามึงมึงหยุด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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งให้กูเรียกก่อนกูจะเข้าถึงคนแล้วนะ นี่ เอ้ยไอ้บ้า แล้วแล้วมึงทำที่จุกมาแม่งแบบว่า กูหนีไม่ได้ด้วยนะตรงนั้น อีบ้าเออกูรู้แล้วกูต้องหาสามอันนี้ จีจี จีจีเป็นดีว่าเลย ไอ้บ้าโอ้โห แค่กูหนีก็แย่อยู่เลยให้กูหาอีกเดี๋ยว เออเฮ้ยยังไงเจอแล้วเฮ้ย โอ๊ยมันเจอทีละสามอันเลยนี่หว่า เออ ดิตรงกลางปะ เฮ้ยเฮ้ยอย่างนี้ไม่ได้ดิอย่างนี้ไม่ได้ดิเดี๋ยว เฮ้ย stamina กูหมด stamina กูหมดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กูกำลังจะขึ้นลิฟต์เลยมึงมาขวางลิฟต์กูอย่างนี้ไม่ได้ดิ <laughs> ผีแคมป์ เราโดนแคมป์ออกไปได้ ไปได้แล้ว ยังจะมากินตรงนี้อีกบอกเลยไม่มีข้าวเปลือกไปบ้านหลังนู้นมีข้าวเปลือก ไปเลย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  เราต้องนับเวลาลิฟต์ด้วยว่ะ โห ไปแล้ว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 ไปไปไปลิฟต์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 ไอ้ลิฟต์ไอ้ ลิฟต์ไม่ขึ้นด้วยนะต้องนับเวลาวิไอ้ลิฟต์ก่อนเนี่ยว่ามันแบบกี่วินาทีแล้วถึงจะวิ่งไปที่ลิฟต์โอ้โหอย่างแย่ โอ้ อา ไปด้วยอ้าไม่นะ อย่าเพิ่งด้วยมึง นับเวลาพลาด คุณนับเวลาพลาดไง ไปทางซ้ายก่อนแล้วเราก็กดแล้วเราก็ไปหลบตรงไม้นั่นน่ะน่าจะพ้นอยู่ แล้วพอถึงเวลาปุ๊บก็วิ่งเลย อืม ไม่ทันเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ทันอ้า มาทางนี้ ทันไหมทันไหม ทันไหมทันไหมทันแล้วล่ะบ๊ายบายเย้ วู้ ไม่ได้กินกูบอกเลยใช้ความเร็วในการตายไง <laughs> อู้กระจอกเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอ้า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 ช่วยด้วยช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วยอ้า เราตามไม่ได้ โอ้ เสียงพังมาแต่ไกลเลยอีบ้า โอ้ my god อะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรอ่ะ
Whoa, whoa, whoa. Hey, what are you doing? Don't kill yourself yet. Uh, I mean, uh,
โอ้ยบ้า
wait.
ไหนมึงบอกมึงมีแค่ไก่ ไง
From where you were, it should be impossible to.
มึงยังจะให้กูเล่นอีกเหรอฮะมึงขยันทำเกมอะไรแค่เกมร้อยหกสิบบาทเนี่ยมึงอะไรขนาดนั้นวะ <laughs> มึงรีบจบเกมได้แล้วกูจะได้หนีไปนอนได้แล้ว <laughs> มึงขยันทำอะไรนักหนา
Are oblivious to what's really going on.
ไม่ได้งงแงแค่รู้สึกว่ามันทำมาเยอะไปทำแค่นิดเดียวก็พอแล้วเกมสยองขวัญนี่
I've heard your radio.
ก็ทำอะไรกันเยอะแยะล่ะ
That voice.
ตรงนี้มีที่จุกก็แปลว่า หลอกใช้จะจัดใช่ โอ้โหปิดเฮ้ยมันไม่ยอมปิดด้วยไอ้บ้าเดี๋ยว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 ให้กู โอ้โห มันหลอกกูเปิดประตูอีห่าน อ่า
Yes, yes, thank you,
หวัดดีคุณ ไก่
thank you! You have no idea how much this means for the lab.
เอาไปเลย ฟาร์มเฮ้าสดใหม่จากเช้า เออ <laughs> กูด้วย <laughs> กูด้วยเหรอ มันเป็นแก๊สยาสลบใช่ไหม <laughs> จบแล้วครับผมจบแล้ว โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยว ขออนุญาตลาทุกคนไปก่อนนะครับผมขอบคุณมากๆเลยเนาะโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆครับผมขอลาทุกคนไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่บ๊ายบายจ้า